สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ อัจฉริยะ ตอกกลับทนายตั้มโผล่เม้นฟุ้งเลยครับพี่ หลังโพสต์ภาพปริศนา ยังคงเป็นคดีที่ยืดเยื้อ และดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายๆสำหรับคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ซึ่งล่าสุดนั้นก็ได้เกิดดราม่าขึ้นเมื่อทนายตั้มได้บุกไปรายการโหนกระแส ขณะที่ได้เชิญนายอัจฉริยะไปออกรายการ เพื่อขอดูคลิปที่บอกว่าเป็นคลิปเด็ดในการเป็นหลักฐานว่าคดีนี้จะเป็นคดีฆาตกรรม โดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าจนทำให้นายอัจฉริยะถึงกับให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาซึมเพราะเสียความรู้สึก คล้ายถูกลุมยำกลางรายการดัง และต่อมานั้นนายอัจฉริยะได้เปิดใจผ่านทางช่อง YouTube โคนันเมืองไทย ถึงกรณีดังกล่าว โดยยืนยันว่า ก่อนเกิดเหตุตนได้แจ้งกับหนุ่มกรรชัยว่าไม่ให้ทนายตั้มดูคลิปในรายการ แต่ถ้านอกรายการสามารถดูได้ไม่มีปัญหา ซึ่งขณะที่ทำรายการอยู่นั้น ทนายตั้มก็ได้มีการส่งข้อความมาโดยตลอด ว่าจู่ๆก็โผล่มากลางรายการ ซึ่งตอนแรกนั้นทนายตั้มมาถึง แต่ตนตั้งใจจะถอดไมค์แล้วลงจากเวที เพื่อให้ทนายตั้มมาร่วมรายการกับนายบุญถาวรที่ปรึกษาของนายมงคลกฤษ จนกลายเป็นประเด็นดราม่าทำให้ทัวร์นั้นได้หันไปลงที่พิธีกรอย่างหนุ่มกรรชัย และล่าสุดนั้นเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมของนายอัจฉริยะได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความว่าคราบเลือดทำให้ทนายตั้มถึงกับเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวว่า กลิ่นคาวเลือดคุ้งเลยครับพี่อัด โดยนายอัจฉริยะก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าตั้มยังไม่เห็นคลิปเด็ด คงไม่เชื่อหรอกนะ โดยที่ชาวเน็ตนั้นได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ส่วนใหญ่จะบอกว่าทนายตั้มแซะเก่ง ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ